สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันที่แปลงหญ้าในนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวัน วันนี้พาชมแปลงหญ้าในสวยๆนะคะ อันนี้เป็นหญ้าในอายุ1 เดือนนะคะ1 เดือน พี่น้องมาดูค่ะ ผลงานยอดเยี่ยมมากนะคะ ผลงานยอดเยี่ยมมากหญ้าในนะคะหญ้าในอายุ1 เดือนนี่ค่ะ หนาเลยนะคะ หนาแล้วก็อ่อนนุ่มพอดีเลย พอดีวัวกินนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ หญ้าในนี่ให้ปริมาณเยอะนะคะ ให้ปริมาณเยอะ โตเร็วนะคะ รอบตัด 25 วันนี้ตัดได้แล้ว แต่ตัวนี้โดยประมาณนะคะ 1 เดือน โดยประมาณค่ะพี่น้องคะตัวนี้ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะคะ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเน้นน้ำนะคะ ในเรื่องของน้ำน้ำนี่คืออย่าให้ขาดแปลงนะคะหญ้าในนี่คือเป็นระบบปล่อยลงแปลงจะดีที่สุดเลยนะคะ ให้มันน้ำขังนะคะพี่น้องสังเกตดูว่ามันจะมีตะไคร่น้ำดินของเราเป็นตะไคร่น้ำนี่ค่ะ คือน้ำขังเป็นตะไคร่หญ้าในจะเติบโตได้ดีมากนะคะ แต่ว่าเราก็ปล่อยน้ำบางวันเราก็ลดด้วยสปริงเกอร์ช่วยด้วยนะคะ คือเราจะใส่อาทิตย์ละครั้งนะคะ เราจะปล่อยน้ำลงแปลงอาทิตย์ละครั้ง ใส่ให้เต็มแปลงเลยนะคะ ให้มันขังแฉะเลย แล้วทีนี้พอมันแห้ง พอดินแห้งเราก็ใช้สปริงเกอร์ช่วยนะคะ ใช้สปริงเกอร์ช่วยบ้างนิดหน่อยนี่ค่ะผลงานออกมาก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะดีเยี่ยมเลยนะคะ ดีเยี่ยม ได้แบบเยอะนะคะ ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวหญ้าในนี้ประหยัดปุ๋ยค่ะพี่น้องหญ้าในประหยัดปุ๋ยนะคะ ขอแค่ให้มีน้ำระบบน้ำที่ได้น้ำเพียงพอหญ้าในจะสวยแล้วก็โตเร็วมากค่ะ นี่ค่ะ รอบตัดเร็วนะคะ รอบตัดเร็วหญ้าในนี้รอบตัดเร็วมาก นี่ค่ะต้องตัดอยู่ที่อายุประมาณ 25 วันถึง 1 เดือนนะคะวัวจะกินวัวจะชอบกินถ้าคืออายุเยอะกว่านี้วัวจะไม่ค่อยกินนะคะพี่น้องคะข้อเสียของหญ้าในคือวัวมันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ สาเหตุที่มันไม่ค่อยกิน เพราะว่ามันจะไม่เหมือนแพงโกล่าแพงโกล่านี้ต้นแก่เป็นท่อนพันธุ์นี้ก็กินได้กินดีนะคะ แต่หญ้าในนี้ค่อนข้างจะมีขนนะคะ ขนเยอะ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่วัวไม่ค่อยชอบนะคะ นี่จะมีขนตามลำต้น แล้วก็ตามใบนะคะ ขนจะเยอะ เพราะฉะนั้นวัวก็เลยจะไม่ค่อยชอบกิน แต่ควายนี่คือกินดีกินทุกอย่างเลยนะคะ ควายเป็นบางตัวนะคะ บางตัวก็กินนะคะ จะมีส่วนน้อยที่ไม่ค่อยชอบหญ้าในนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องจะตัดนะคะ แนะนำว่าให้ตัดในช่วงอายุประมาณ 25 วันถึง 30 วันนะคะ ทำไมถึงให้ตัดช่วงนี้ เพราะว่าหนึ่ง ลำต้นนะคะลำต้นของหญ้า เอาต้นใหญ่ ๆ ดีกว่า นี่ค่ะลำต้นของหญ้ามันเริ่มมีความแก่นะคะ ความแก่แล้วเวลาเราตัดข้อตานะคะตอหญ้ามันจะเริ่มมีสีน้ำตาลแล้ว ซึ่งมันจะสามารถแตกแขนงใหม่ขึ้นมาได้ คือมันมีความแก่ของลำต้นนะคะ พอที่จะแตกแขนงได้ ถ้าเราตัดอ่อนเกินไป หญ้ามันจะไม่ค่อยแตกกอใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้น เราควรตัดอยู่ที่ 25ถึง30 วันพอดีนะคะตอถัดไปมันก็จะแตกขึ้นมาเยอะ ตัด อายุเยอะกว่านี้วัวจะไม่ค่อยกินนะคะ ตัดเท่านี้ ใบจะยังนุ่มอยู่นะคะหญ้าจะนุ่ม วัวจะกินดีนะคะ อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ผลผลิตก็ได้ เยอะ ไม่แพ้ เอาไว้อายุเยอะๆนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ20กว่าวันประมาณ28 29นี่ค่ะ ไม่เกิน1เดือนนะคะ ดูค่ะผลงาน เรามาดูตัวที่ยังไม่ได้ตัดกันค่ะฝั่งนี้นะคะ หนามากนะคะ หนามากหนามาก นี่ค่ะ ท่านใดที่ เป็นพื้นที่ที่มีน้ำขังนะคะ ระบายน้ำยากอย่างเช่นในแปลงนานะคะ ที่มีน้ำขังระบายยากนะคะ แนะนำว่าให้เอาหญ้าในไปลงนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หญ้าในไปลงคือมันจะโตเร็วแล้วก็มันจะทนน้ำขัง เห็นไหมคะพี่น้องคะ20กว่าวัน28หรือไม่ก็1เดือนประมาณนี้ค่ะ ไม่เกินนี้ รอบตัดเร็วมากนะคะ รอบตัดเร็วมาก นี่ค่ะ วันนี้ก็พาชมนะคะ ผลงาน หญ้าใน เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เปรียบเทียบให้ดูว่า ระหว่างหญ้าในนะคะ กับแพงโกล่าเราตัดพร้อมกันนะคะ คือแปลงนี้เราตัดวันนี้ แล้วแพงโกล่านะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันว่ามันจะยาวนะคะ แตกต่างกันแค่ไหน แปลงแพงโกล่าคืออยู่ฝั่งนี้นะคะ เราตัดไปเมื่อวาน นี่ค่ะ นี่คือแพงโกล่าตัดไปเมื่อวาน แล้วก็หญ้าใน ตัดในวันนี้นะคะ ห่างกัน1วัน แล้วเรามาดูกันว่าติดตามดูว่า ตัวไหน จะยาวเร็วกว่ากันนะคะ มาดูให้เห็นเลยนะคะ ว่ารอบตัดตัวไหนมันชัดเจนนะคะ มันยาวกว่ากัน เปรียบเทียบให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ในวันที่รอบตัด ช่วงเดียวกันนะคะ พี่น้องคะเคยเปรียบเทียบให้พี่น้องดูไปแล้ว แพงโกล่ามันจะช้ากว่าหญ้าใน แต่ว่าตัวนี้คือมันจะเห็นภาพชัดเจน เพราะว่า2แปลง ข้างกันมีทั้งหญ้าในกับแพงโกล่าให้เราเปรียบเทียบนะคะ เดี๋ยว ฝากพี่น้องติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังให้ดูอีกทีนึงนะคะว่า หญ้าในนี้เร็วเร็วมากกว่าแค่ไหนนะคะ เราจะมาดูขนาดต้นกัน นะคะ วันนี้ก็พาชมนะคะ พาชมผลงานไปก่อนหญ้าในสวยมากค่ะ สวยมากนะคะ หนา หนาได้ปริมาณเยอะนะคะ นี่นะคะให้ปริมาณเยอะมาก นี่สุดยอดมากค่ะ อ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะยังไงก็ฝากผลงานไว้นะคะหญ้าใน ทนน้ำขัง โตเร็วนะคะ เหมาะในการปลูกในแปลงนานะคะไทยมีพื้นที่แบบนี้ก็ฝากไว้พิจารณานะคะ พี่น้องคะเอาไปปลูกได้นะคะ แต่ว่าท่อนพันธุ์ตอนนี้เรายังไม่มีจำหน่ายนะคะ ให้วัวกินก่อน พี่น้องก็หาซื้อ จากแหล่งอื่นก่อนนะคะ แนะนำเลยหญ้าในอีกตัวหนึ่งที่ช่วยให้ท่าน เลี้ยงวัวได้ง่ายขึ้นนะคะ เพียงพอต่อการเลี้ยงวัวค่ะ ยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามและรับชมเช่นเดิมนะคะ ฝากผลงานการปลูกหญ้าไว้ แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ